สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของแพรวซ่านะคะ วันนี้นะคะแพรจะมาสปอยหนังเรื่องเงือกสาวแห่งท้องทะเลค่ะ เป็นหนังแนวแฟนตาซีฉายเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด เรื่องราวเริ่มต้นที่ภรรยาของท่านแม่ทัพเฉินเจิงแห่งเจินหายได้ถูกปีศาจร้ายแห่งท้องทะเลค่ะ ท่านแม่ทัพจึงได้ออกตามล่าหานางเงือกไปทั่วมหาสมุทรจนอยู่มาวันหนึ่งเงือกสาวแสนสวยตนหนึ่งได้ตั้งใจปรากฏตัวให้เขาเห็น ท่านแม่ทัพจึงได้โดดลงทะเลรีบตามนางเงือกตนนั้นไปเขาได้ว่ายดำลึกลงไปจนได้ไปโผล่ยังสถานที่แปลกๆสักพักหนึ่งเสียงขบขันของสาวแรกแย้มก็ได้ดังขึ้นท่านแม่ทัพจึงได้รีบหันไปมองหาต้นเสียงทันใดนั้นนางเงือกก็ได้ลอยขึ้นมาพร้อมกับฝูงปลาสีแดงและค่อยๆกลายร่างเป็นมนุษย์เปลี่ยนหางให้กลายเป็นขาสวมชุดสีแดงผิวสวยสวยสดงดงามท่านแม่ทัพจึงถึงกับตะลึงในความงามของนางละสายตาจากนางไม่ได้จนต้องเรียกสติตัวเองกลับมาแล้วท่านแม่ทัพก็พูดออกมาว่าสัตว์ร้ายเจ้าฆ่าครอบครัวและภรรยาข้าและยังจะจับข้าเข้าคุกชดใช้ชีวิตซะเมื่อสิ้นสุดเสียงท่านแม่ทัพก็จู่โจมใส่นางเงือกทันทีนางเงือกจึงได้ใช้พลังสร้างประตูมิติให้ท่านแม่ทัพวับออกไปจากนั้นท่านแม่ทัพก็ได้ฟื้นขึ้นมาที่ริมชายหาดพร้อมกับในมือถือเปลือกหอยสีแดงไว้เขาจึงได้นำเปลือกหอยสีแดงนี้ไปแสดงต่อท่านเจ้าเมืองให้เจ้าเมืองมอบป้ายอาญาสิทธิ์ให้เขามีสิทธิ์ตรวจสอบคุกทะเลท่านเจ้าเมืองก็มอบให้เขาเขาจึงได้รีบตรงไปที่คุกทะเลทันทีองครักษ์หมิงผู้ดูแลเขตคุกทะเลจึงรู้สึกไม่ค่อยพอใจที่ท่านแม่ทัพสงสัยในตัวเขาเพราะเขากับท่านแม่ทัพก็ไม่ค่อยถูกกันอยู่แล้วแต่เขาก็ยอมให้ความร่วมมือสั่งให้คนรับใช้พาท่านแม่ทัพไปสำรวจคุกทะเลที่เต็มไปด้วยสัตว์ประหลาดท่านแม่ทัพจึงได้บอกให้คนรับใช้พาไปหาสัตว์ประหลาดสีแดงคนรับใช้ก็มีท่าทีที่ไม่ค่อยอยากจะไปเพราะสัตว์ประหลาดสีแดงเป็นสัตว์ประหลาดที่อันตรายมากเมื่อไปถึงท่านแม่ทัพก็ตรวจดูร่างของสัตว์ประหลาดจนได้พบเจอกับเปลือกหอยสีแดงเขาจึงจะใช้มือหยิบเปลือกหอยนั้นขึ้นมาดูแต่คนรับใช้ก็รีบห้ามเขาไว้เพราะร่างของสัตว์ประหลาดสีแดงตนนี้เคยเป็นมนุษย์นักเล่นกลลวงมาก่อนจึงได้ถูกจวนสวรรค์ร่ายมนต์คาถาสะกดร่างกายไว้ในหน้าขององครักษ์หมิงเขาก็รู้สึกคับแค้นใจในตัวของท่านแม่ทัพมากแต่แล้วอยู่ๆบุคคลลึกลับก็ได้ปรากฏตัวต่อหน้าองครักษ์พร้อมกับบอกว่าข้าน้อยเผ่าที่ควบคุมนางเงือกทายาทรุ่นที่เก้าของหุบเขาแคบเพียงผู้เดียวที่เหลืออยู่คารวะท่านใต้เท้าหมิงนีหน้าของท่านแม่ทัพหลังจากที่เขากลับมาจากคุกทะเลเขาก็ได้เล่าเรื่องราวในวันนั้นที่เขาได้พบเจอกับนางเงือกให้ทหารคนสนิทฟังว่าจู่ๆเขาก็สะดุ้งตื่นขึ้นในสถานที่แปลกๆเขาจึงค่อยๆเดินสำรวจจนได้เห็นนางเงือกเขาจึงได้รีบตรงไปหานางทันทีแล้วเขาก็กล่าวถามนางว่าที่นี่คือที่ไหนเหตุใดถึงไม่ฆ่าข้านางเงือกก็ตอบว่าที่นี่คือวังมัจฉาคนที่ฆ่าครอบครัวและภรรยาของท่านไม่ใช่ข้าแต่เป็นผู้อื่นพร้อมกับนำเปลือกหอยสีแดงขึ้นมาบอกกับแม่ทัพอีกว่าเปลือกหอยสีแดงนี้ไม่ได้เกิดขึ้นในทะเล ท่านก็รู้แต่แล้วอยู่ๆผู้ควบคุมนางเงือกก็จู่โจมใส่นางเงือกท่านแม่ทัพจึงได้รีบช่วยไว้ทั้งสองจึงได้ต่อสู้กันแต่สู้กันไม่ได้สักพักนางเงือกก็รีบพาท่านแม่ทัพออกไปท่านแม่ทัพจึงได้คิดว่าถ้านางเงือกคิดจะแก้แค้นเขาจริงๆทำไมนางถึงต้องไว้ชีวิตเขาแต่ทหารคนสนิทก็ไม่เชื่อใจนางเงือกนางได้คิดว่านี่อาจจะเป็นแค่กลยุทธ์เสแสร้งทำให้ท่านแม่ทัพสับสนท่านแม่ทัพจึงได้ตัดสินใจออกไปพบนางเงือกอีกครั้งเมื่อท่านแม่ทัพล่องเรือออกมาได้สักพักนางเงือกก็ลอยออกมาจากวังมัจฉาตรงมาหาเขามันเป็นภาพที่งดงามมากแม่ทัพจึงได้เข้าเรื่องทันทียื่นหอกให้แก่นางเงือกพร้อมกับพูดออกมาว่าหากเจ้าต้องการแก้แค้นข้าเฉินเจิงตัวแทนตระกูลเฉินจะมอบชีวิตให้แก่เจ้าและข้าหวังว่าเจ้าจะไม่ทำร้ายคนบริสุทธิ์อีกต่อไปและอย่าเล่นกลอุบายอะไรอีกนางเงือกก็รู้สึกงงว่าแม่ทัพพูดอะไรแม่ทัพจึงได้พูดต่ออีกว่าเมื่อร้อยปีก่อนคนของตระกูลข้าฆ่าเผ่าของเจ้าข้าไม่เชื่อว่าเจ้าจะมีจิตใจกว้างเช่นนี้ไม่ฆ่าข้าแต่กลับมาช่วยข้าไว้นางเงือกจึงได้พูดออกมาว่าท่านแม่ทัพพูดถูกเผ่าของข้าเกลียดตระกูลท่านมากเพียงแต่ท่านแม่ทัพเปลี่ยนความคิดของข้าท่านแม่ทัพจำได้หรือไม่ในตอนเด็กท่านเคยเห็นเงือกน้อยตนหนึ่งแต่ท่านเลือกที่จะไม่บอกคนในครอบครัวให้มาจับข้าข้าจึงได้รู้ว่าท่านเป็นคนดีนับตั้งแต่ตอนนั้นมาข้าจึงได้แอบตามดูท่านแต่แล้วขณะที่พวกเขาคุยกันผู้ควบคุมนางเงือกก็โจมตีใส่นางเงือกและองครักษ์หมิงก็ยิงธนูใส่นางเงือกเต็มๆท่านแม่ทัพจึงได้พูดออกมาว่าท่านกลัวนางเงือกจะบอกความจริงเรื่องของท่านใช่หรือไม่ท่านถึงได้พาผู้ควบคุมนางเงือกตามข้ามาแล้วท่านแม่ทัพก็หันมาบอกนางเงือกว่าหากเจ้าไม่ใช่ฆาตกรตัวจริงอย่ากลับมาให้ข้าเห็นอีกแล้วเขาก็เปิดฉากต่อสู้กับผู้ควบคุมนางเงือกและองครักษ์หมิงทันทีแต่ท่านแม่ทัพก็ไม่อาจสู้ทั้งสองคนได้เขาจะได้ถูกองครักษ์หมิงพาตัวไปหาท่านเจ้าเมืองท่านเจ้าเมืองจึงรู้สึกผิดหวังมากที่ท่านแม่ทัพร่วมมือกับนางเงือกทำให้ตระกูลเฉินเสื่อมเสียเกียรติทั้งที่ตระกูลเฉินเป็นตระกูลล่านางเงือกและพิธีบูชาบรรพบุรุษร้อยปีก็ใกล้จะถึงแล้วผู้ควบคุมนางเงือกจึงได้เสนอวิธีทำให้ท่านแม่ทัพพ้นจากอาการสับสนท่านแม่ทัพจึงได้ถูกทรมานที่ริมชายหาดแถมยังได้ถูกลุมแทงอีกด้วยนางเงือกจึงทนไม่ไหวออกมาช่วยเขาฆ่าทุกคนที่รุมทำร้ายแม่ทัพและรีบพาแม่ทัพไปที่เกาะนางเงือกใช้พลังรักษาบาดแผลของเขาดูดเอาความเจ็บปวดและบาดแผลออกมาจนท่านแม่ทัพหายเป็นปกติแต่แล้วเมื่อท่านแม่ทัพฟื้นขึ้นมาเขากลับคิดว่านางเงือกกำลังพยายามล่อลวงเขาหลอกให้เขาหลงเสน่ห์เขาจึงได้เลือกที่จะทำร้ายนางเงือกสวมรัดเกล้าเขี้ยวมังกรใส่หัวของนางเงือกจะส่งตัวนางเงือกให้องครักษ์หมิงถึงแม้เขาจะเริ่มรู้สึกทรมานใจแล้วก็ตามแต่ด้วยความเป็นตระกูลเฉินเขาจึงอดทนทำเป็นไม่สนใจจากนั้นองครักษ์หมิงและผู้ควบคุมนางเงือกก็เดินเข้ามาองครักษ์หมิงจึงได้พูดออกมาว่าดูเหมือนว่าสัตว์ร้ายตัวนี้จะมีรักแท้แล้วจริงๆคาดไม่ถึงเลยว่ามันจะรักษาอาการบาดเจ็บของท่านด้วยส่วนผู้ควบคุมนางเงือกก็เดินมาลากนางเงือกออกไป และสักพักหนึ่งทหารก็เข้ามาบอกท่านแม่ทัพว่าพบเจออะไรบางอย่างท่านแม่ทัพจึงได้เดินออกไปดูเขาก็ได้พบกับแขนของแม่ทัพเตี่ยชานเขาจึงได้มองไปที่นางเงือกและคิดว่านางอาจจะฆ่าแม่ทัพเตี่ยชานแต่แล้วเขาก็ได้พบกับเปลือกหอยสีแดงที่แม่ทัพเตี่ยชานกำแน่นไว้ในมือท่านแม่ทัพจึงได้หันไปพูดกับองครักษ์หมิงว่าข้าต้องอดทนกับเจ้าครั้งแล้วครั้งเล่าเจ้าดูแลตัวเองให้ดีแล้วกันจากนั้นท่านแม่ทัพก็ไปหาเจ้าเมืองกล่าวขอป้ายประกาศเกียรติคุณทองคำคืนตามที่ตกลงกันไว้แต่ท่านเจ้าเมืองกลับเดินไปที่โจรของตระกูลเฉินและบอกให้ท่านแม่ทัพพูดความจริงต่อหน้าป้ายวิญญาณบรรพบุรุษว่าเขาเกี่ยวข้องกับนางเงือกยังไงเพราะดูเหมือนว่าเจ้าเมืองจะยังไม่เชื่อใจเขาท่านแม่ทัพจะได้เล่าความจริงทุกอย่างให้เจ้าเมืองฟังว่าเขาเคยเจอนางเงือกเมื่อครั้งยังเด็กและไม่มีอะไรนอกเหนือไปกว่านี้เขาไม่เคยคิดที่จะมีความสัมพันธ์กับนางเงือกให้เสื่อมเสียวงตระกูลท่านเจ้าเมืองจึงได้เลือกที่จะบอกความลับของตระกูลที่ไม่เคยถูกบันทึกให้แก่ท่านแม่ทัพฟังว่าทำไมตระกูลเฉินถึงได้อยู่ใต้ร่มเงาราชสำนักมาหลายชั่วอายุคนได้เพราะว่าบรรพบุรุษทุกคนล้วนแล้วแต่เคยฆ่านางเงือกด้วยหอกผู้ดอกลูกแพรสีน้ำเงินที่เป็นอาวุธเดียวที่สามารถแทงทะลุผ่านเกล็ดปลาที่ปกป้องคุ้มครองหัวใจของนางเงือกจนนางเงือกเจ็บปวดหลั่งน้ำตาออกมาพวกเขาจึงได้นำน้ำตาของนางเงือกที่สามารถมอบความเยาว์วัยได้ไปถวายให้แก่ฮองเตจนได้รับเกียรติและเป็นวีรบุรุษของประเทศตลอดมาและในวันพรุ่งนี้เมื่อพิธีไหว้บรรพบุรุษมาถึงท่านแม่ทัพก็ต้องถวายน้ำตานางเงือกตามธรรมเนียมด้วยขณะเดียวกันผู้ควบคุมนางเงือกก็ได้เล่าความลับนี้ให้แก่องครักษ์หมิงฟังเมื่อเขาเล่าจบองครักษ์หมิงก็วางยาเขาผู้ควบคุมนางเงือกจึงได้กระอักเลือดตายทันทีจากนั้นแม่ทัพก็ได้ตรงมาหานางเงือกที่คุกทะเลเขาได้มาพิสูจน์ว่านางเงือกมีเกล็ดป้องกันตามที่ท่านเจ้าเมืองบอกไหมซึ่งมันก็มีจริงๆนางเงือกจึงได้พูดออกมาว่าตอนนั้นที่ข้าเลือกปรากฏตัวต่อหน้าท่านข้าก็เคยคิดว่าสุดท้ายแล้วพวกเราก็ต้องเป็นแบบนี้เพียงแต่นึกไม่ถึงเลยว่ามันจะเจ็บปวดขนาดนี้แล้วนางเงือกก็ยอมให้ท่านแม่ทัพลงมือฆ่าตนท่านแม่ทัพจึงได้ยิ่งลังเลไม่อยากฆ่านางเงือกทันใดนั้นองครักษ์หมิงก็ได้เดินเข้ามาพูดปั่นหัวยั่วยุท่านแม่ทัพท่านแม่ทัพจึงได้นำหอกฟาดใส่องครักษ์หมิงเต็มๆแล้วเขาก็นำเปลือกหอยสีแดงที่พบในมือของแม่ทัพเตี่ยชานออกมารายงานต่อท่านเจ้าเมืองท่านเจ้าเมืองจึงได้สั่งให้ทหารนำตัวองครักษ์หมิงไปขังเพื่อรอการไต่สวนแล้วท่านเจ้าเมืองก็หันมาพูดกับแม่ทัพว่าเจ้าพอใจแล้วใช่ไหมนางเงือกไม่ใช่ฆาตกรแต่ถึงอย่างนั้นไม่ว่ายังไงไม่ว่าวิธีไหนเจ้าก็ต้องนำน้ำตานางเงือกมาให้ได้แล้วท่านเจ้าเมืองก็เดินออกไป ซึ่งทั้งหมดนี้นั้นมันก็เป็นแผนของท่านเจ้าเมืองเพราะเขารู้ว่าด้วยความจิตใจดีของท่านแม่ทัพยังไงเขาก็จะช่วยนางเงือกหนีออกไปและนางเงือกจะต้องหลั่งน้ำตาแห่งความรักออกมาแน่และมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆท่านแม่ทัพได้ลงมือช่วยนางเงือกปลดโซ่ให้นางและปลดรัดเกล้าเขี้ยวมังกรอุ้มนางเงือกลงไปในน้ำแผลของนางเงือกจึงค่อยๆถูกสายน้ำรักษาจนหายกลับมาเป็นปกติแล้วท่านแม่ทัพก็ได้กล่าวขอโทษนางเงือกนางเงือกก็ไม่ถือโทษโกรธเขาเธอยังได้อาสาที่จะช่วยแล้วนางเงือกก็ใช้พลังสร้างหวาไปที่จวนของตระกูลเฉินแต่เมื่อไปถึงทุกคนในบ้านกลับถูกองครักษ์หมิงคุมตัวไว้องครักษ์หมิงก็ได้พูดบีบบังคับและยั่วโมโหแม่ทัพอีกครั้งและยังไม่พอเขายังได้เริ่มฆ่าคนในบ้านจนท่านแม่ทัพทนไม่ไหวจะลงมือทำร้ายเขาแต่พ่อบ้านกลับห้ามไว้เพราะเขาก็ไม่เห็นด้วยที่ท่านแม่ทัพช่วยนางเงือกแล้วทุกคนในบ้านก็ส่งเสียงร้องขอให้แม่ทัพตั้งสติอย่าตกอยู่ในมนต์ของสัตว์ร้ายท่านแม่ทัพจึงได้พูดออกมาว่าตระกูลเฉินของเรายึดเอาน้ำตานางเงือกไล่ฆ่านางเงือกนางเงือกที่ถูกบันทึกไว้บนภาพวาดนั้นช่างดูชั่วร้ายแต่ลักษณะนางเงือกที่ข้าได้พบเห็นก็เหมือนกับสัตว์มงคลทั่วไปขาวสะอาดทั่วเลือนลางหลายปีมานี้พวกเราอยู่กับเกียรติและประวัติศาสตร์อันจอมปลอมเฉินเจินขอร้องขอให้ทุกท่านโปรดมีสติขึ้นมาแต่ทุกคนในบ้านก็ไม่ฟังเขายังคงขอร้องให้ท่านแม่ทัพฆ่านางเงือกแต่ท่านแม่ทัพก็ไม่ยอมทุกคนในบ้านจึงได้ลุกขึ้นมาลุมต่อยตีนางเงือกองครักษ์หมิงก็ได้ลงมือฆ่าคนในบ้านอีกคนจนแม่ทัพฟิวขาดตรงเข้าต่อสู้กับองครักษ์หมิงทั้งสองได้ต่อสู้กันอย่างดุเดือดจนแม่ทัพเอาชนะองครักษ์หมิงจะลงมือฆ่าเขาแต่แล้วท่านแม่ทัพก็เลือกที่จะไม่ฆ่าถึงแม้จะอยากทำแค่ไหนก็ตามแล้วเขาก็หันมาบอกให้นางเงือกรีบหนีไปเขาได้ตัดสินใจเลือกที่จะปล่อยนางเงือกไปแล้วเขาก็หันมาพูดต่อหน้าป้ายวิญญาณบรรพบุรุษว่าณศาลบรรพบุรุษตระกูลเฉินนี้หากใครกล้าแตะต้องนางเงือกต้องผ่านข้าเฉินเจิงไปก่อนจะหาว่าข้าเนรคุณก็ดีหรือหาว่าฝ่าฝืนคำสั่งก็ได้โทษทั้งหมดนี้ข้าขอเป็นคนรับไว้แต่ท่านเจ้าเมืองก็พยายามพูดให้ท่านแม่ทัพเปลี่ยนใจส่วนองครักษ์หมิงเขาก็พูดออกมาว่าท่านแม่ทัพไม่น่าจะแบกรับทั้งหมดได้แล้วเขาก็โยนเขี้ยวมังกรให้แก่นางเงือกบอกให้นางเงือกใส่มันเพื่อท่านแม่ทัพด้วยความรักนางจึงเลือกที่จะสวมใส่มันเพราะนางก็ทนต่อไปไม่ไหวที่ต้องทนเห็นทุกคนรังแกคนรักของนางนางจึงได้เลือกที่จะหลั่งน้ำตาที่หนึ่งชีวิตนี้นางสามารถร้องไห้ได้เพียงครั้งเดียวเพราะเมื่อน้ำตาของนางเงือกหลั่งไหลออกมานางเงือกก็จะไม่สามารถมีรูปร่างแบบมนุษย์ได้อีกต่อไป ท่านแม่ทัพจึงรู้สึกทรมานใจมากหลังจากนั้นท่านแม่ทัพก็ได้ป้ายหนึ่งร้อยปีของตระกูลมาแต่จิตใจของเขาก็คิดถึงแต่นางเงือกเขารู้สึกโศกเศร้ามากร้องไห้ออกมาด้วยความเจ็บปวดแต่แล้วอยู่ๆองครักษ์หมิงก็ยิงธนูปิดชีพท่านแม่ทัพจนนางเงือกสัมผัสได้นางจึงได้รีบแหกคุกออกมาตรงมาหาองครักษ์หมิงเมื่อนางเห็นร่างไร้วิญญาณของท่านแม่ทัพนางเงือกก็ฟิวขาดทันทีเล่นงานองครักษ์หมิงจนกระอักเลือดจากนั้นนางก็คาบขาของเขาเหวี่ยงไปชนกับที่ห้อยโคมไฟจนมันได้เสียบทะลุกลางอกของเขาเมื่อองครักษ์หมิงสิ้นใจร่างที่แท้จริงของเขาก็ได้ถูกเปิดเผยกลายเป็นผู้ควบคุมนางเงือกเพราะตอนนั้นที่องครักษ์หมิงวางยาผู้ควบคุมนางเงือกเขาได้รู้ทันจึงได้ลงมือฆ่าองครักษ์หมิงและสวมรอยเป็นเขาแทนจากนั้นนางเงือกก็พาร่างของท่านแม่ทัพไปที่เกาะนางเงือกแตะมือดูดเอาความเจ็บปวดของเขาออกไปแลกชีวิตของตัวเองให้กับเขามอบเกล็ดพิเศษให้จนท่านแม่ทัพได้กลับมามีลมหายใจอีกครั้งส่วนนางเงือกก็ได้สลายหายไปท่านแม่ทัพจึงได้ใช้พลังวาร์ปไปหาท่านเจ้าเมืองท่านเจ้าเมืองที่เห็นเงาความตายของตัวเองจึงได้พยายามพูดขอร้องขอให้ท่านแม่ทัพให้อภัยเขาแต่แล้วมันก็ใช้จังหวะที่ท่านแม่ทัพเผลอใช้มีดแทงหัวใจท่านแม่ทัพแต่ท่านแม่ทัพกลับไม่เป็นอะไรเพราะเกล็ดวิเศษได้ปกป้องเขาไว้ท่านเจ้าเมืองจึงถึงกับหน้าเหวอไปเลยแล้วท่านเจ้าเมืองก็ยอมเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงกลายเป็นสัตว์ประหลาดสีแดงเพราะสัตว์ประหลาดสีแดงได้หลอกล่อองครักษ์หมิงด้วยยศและตำแหน่งหลอกล่อให้องครักษ์หมิงดึงยันสะกดออกองครักษ์หมิงที่มีแต่ความโลภจึงได้ยอมร่วมมือโดยง่ายทำให้เขาได้วางแผนสร้างเรื่องราวทั้งหมดท่านแม่ทัพจึงได้ลงมือขว้างหอกใส่สัตว์ประหลาดแดงทันทีทั้งสองได้ต่อสู้กันอย่างดุเดือดจนท่านแม่ทัพสามารถแทงหอกทะลุหัวใจสัตว์ประหลาดสีแดงได้สัตว์ประหลาดสีแดงจึงได้สลายหายไปในที่สุดหลังจากนั้นท่านแม่ทัพก็ได้ล่องเรือออกไปพร้อมกับน้ำตาของนางเงือกทันใดนั้นหยดน้ำตาของนางเงือกก็ได้ลอยขึ้นมาสร้างประตูมิติให้ท่านแม่ทัพวาร์ปเข้าไปแล้วเรื่องราวก็ได้จบลงก็จบลงไปแล้วนะคะกับเรื่องเงือกสาวแห่งท้องทะเลเป็นยังไงกันบ้างคะถ้าใครฟังมาถึงตอนนี้แล้วก็ขอบคุณมากนะคะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แพลวด้วยนะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย